โอ๊ะป่อย ตลาดเช้าริมธาร วิถีชาวกะเหรี่ยงสวนผึ้งค่ะ ตลาดเช้าโอ๊ะป่อยอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นสถานที่แวะพักผ่อนหย่อนใจ มีใส่บาตรทำบุญพระที่ล่องแพ ไม้ไผ่มาตามลำน้ำภาชีค่ะ เป็นภาพที่สวยและสบายตาจริงๆค่ะ วันพักผ่อนหาที่เที่ยวแนะนำมาที่นี่เลยค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยในสวนผึ้งค่ะ เหมาะกับสายชิลมากเลยค่ะ มีทั้งลำธาร บรรยากาศริมน้ำสบายๆ และมีต้นไม้ที่ร่มรื่นเหมาะกับวันพักผ่อนเลยค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยเปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ ในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ไฮไลท์ที่ไม่อยากให้พลาดคือเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มีใส่บาตรพระล่องแพนะคะ นี่คนก็กำลังต่อคิวนะคะ เข้าแถวเพื่อจะรอใส่บาตรพระที่ล่องแพมาค่ะ แถวยาวมากเลยนะคะ ตลาดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ชุมชนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ที่อพยพเข้ามาพร้อมกับชาวมอญในอดีตค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับวัดป่าท่ามะขามด้วยนะคะ เป็นตลาดเช้าที่น่ารักมาก ปราศจากถุงพลาสติกค่ะ ร้านขายของก็เป็นคนในชุมชนนำมาขาย มีร้านขายของกินให้เลือกหลายร้านเลย ทั้งของคาวของหวาน ราคาดีงามสุดๆค่ะ โอ๊ะป่อยนี่นะคะ หลายๆคนก็รู้จักนะคะ แล้วก็คุ้นหูกันนะคะ พอเดินมาถึงด้านหน้าจะเจอกับซุ้มไม้ไผ่ ประดับประดาด้วยด้ายหรือไหมพรม ที่เรียกว่าคังด้งค่ะ เป็นรูปร่างต่างๆ หลากหลายสีสันดูสวยงามแปลกตาค่ะ และเหมาะกับเป็นที่ถ่ายรูปเช็คอินมากๆเลยค่ะ แล้วก็ภายในตลาดนะคะ มีร้านค้ามากมายทั้งของกินของฝาก และเป็นของพื้นบ้านของชุมชนกะเหรี่ยงที่นี่เลยนะคะ ราคาถูกและอร่อยมากค่ะ แล้วก็จะมีเด็กๆมาเดินเก็บขยะอยู่เรื่อยๆนะคะ น้องเล็กๆแต่ขยันค่ะ โอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ แปลว่าพักผ่อน ชุมชนในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ส่วนหนึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งในอดีตชาวกะเหรี่ยง พร้อมกับชาวมอญได้อพยพมาจากพม่า เข้าอยู่ในสยาม และช่วยปกปักรักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้มายาวนาน เท่ากับชาวไทยทั้งมวลค่ะ ตั้งแต่สมัยสงคราม สงครามไทยกับพม่าเลยค่ะ วันนี้เราก็มากับเพื่อนๆนะคะ เรากำลังรอเข้าแถวค่ะ เราซื้อชุดใส่บาตรเสร็จแล้วกำลังรอ กำลังเข้าแถวรอเพื่อจะลงไปใส่บาตรพระล่องแพกันค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ แถวยาวมากเลย แสดงถึงว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยนี้นะคะ ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นการท่องเที่ยวแบบนวัตวิถีค่ะ โดยใช้วิถีดั้งเดิมในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านมาเป็นจุดขาย กำลังถูกพัฒนาไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐเอกชน ส่งผลให้หลายชุมชนซึ่งมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยถูกยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ สามารถสร้างรายได้กระจายเม็ดเงินไปสู่ชุมชนได้ เช่นเดียวกับตลาดโอ๊ะป่อยในจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยใช้โมเดลของตลาดโอ๊ะป่อยเป็นต้นแบบนะคะของชุมชนต่างๆ ทั้งอัตลักษณ์และวัฒนธรรมค่ะ
นาสีเรียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ตอนนี้เราใส่บาตรพระล่องแพเสร็จแล้วก็มาเดินเที่ยวชมตลาดกันค่ะ มาหาของกินในตลาดกันนะคะ ทุกคนมาค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดเช้าริมธารท่ามกลางวิถีชีวิตพื้นบ้าน ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ประกอบการ ชุมชน วัด โรงเรียน และภาคท้องถิ่นนะคะ ซึ่งคำว่าโอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อนค่ะ ใช้ชื่อนี้เพราะอยู่ติดลำธารมีน้ำไหลผ่านตลอดปี บรรยากาศร่มรื่น ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ เหมาะแก่การพักผ่อนสมชื่อค่ะ โดยช่วงเช้าก็มีกิจกรรมใส่บาตรพระสงฆ์นะคะ ตามที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้นะคะ ใครที่จะมาใส่บาตรนะคะ ควรมารอตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จะดีที่สุดนะคะ ในตลาดก็จะมีชุดสำหรับตักบาตรจำหน่ายด้วยราคาชุดละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ส่วนอาหารท้องถิ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จำหน่ายหลายหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นอ่ำยำอุ้ยอุ้ยค่ะ อุ้ยอุ้ยก็เป็นภาษากะเหรี่ยง อันนี้ก็เป็นหมูย่างนะคะ ดูห่อใบตองน่ารักกิ๊บเก๋มากเลยนะคะ คนใส่ คนขายก็ใส่ชุดกะเหรี่ยงค่ะ ร้านนี้ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ถัดไปก็มีผัดไทย ข้าวยำปักใต้ ข้าวเกรียบปากหม้อ ขนมถ้วย เมี่ยงถั่วดาวอินคา ข้าวยำสมุนไพร ข้าวแดกงา ข้าวห่ออังมีทอง แล้วก็ขนมจีนน้ำยาหยวกค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้นะคะ ผลไม้ในท้องถิ่นนี่แหละค่ะ มีกล้วยมีฝรั่งนะคะ นี่นักท่องเที่ยวก็มาหาซื้อของกินกัน เดินกันมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อย คนทั่วจากทั่วประเทศเลยนะคะ มาเที่ยวที่นี่ เราเดินชมตลาดเสร็จก็ซื้อของนะคะ ถ้ามาเที่ยวก็ซื้อของแล้วมีที่นั่งทานอาหารนะคะ ห้อยขาริมน้ำ ทานอาหารพื้นบ้าน ชมวิถีชีวิตกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็ได้ชมการแสดงดนตรีของนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียน โรงเรียนบ้านท่ามะขามอะค่ะ ร้านนี้ขาย ข้าวเกรียบว่าวนะคะ คนขายก็จะแต่งชุดกะเหรี่ยงเกือบทุกร้านเลยค่ะ แล้วก็แฝนคังด้งประดับสวยงามมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็ชอบถ่ายรูปกับร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะ บ้างก็นั่งทานอาหารกับซุ้มไม้ไผ่ต่างๆ ที่เขาจัดไว้ให้ค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปตอนเดินเข้ามาเลยนะคะ ถ่ายรูปสวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนด้วยบรรยากาศของธรรมชาติด้วย ของการตกแต่งด้วยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ ก่อนกลับก็แวะชมอุโบสถของวัดท่ามะขามได้นะคะ อุโบสถสวยงามนะคะ เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นที่จอดรถด้วยค่ะ ระหว่างรับประทานอาหารก็ฟังเสียงดนตรีจากนักเรียนนะคะ คลอกับเสียงน้ำไหล โอ้โห ได้บรรยากาศฟินมากๆเลยค่ะ แล้วมาเที่ยวกันนะคะ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ